เวลามีข่าวน้ำท่วมแบบนี้เราก็เห็นคนก็เดือดร้อนก่อนหน้านี้เราก็เห็นที่อ่างทองเนี่ยฟาร์มนกกระทาเอาก็เดือดร้อนก็ต้องย้ายนกกระทาเป็นหมื่นๆตัวออกมาทีนี้จะพาไปดูสัตว์อื่นๆที่เดือดร้อนบ้างค่ะทั้งหมูทั้งหมาเลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่ขอนแก่นกันก่อนนะคะกว่าจะช่วยได้นี่ก็ลำบากเหมือนกันทุลักทุเลเหมือนกันเอาดูภาพค่ะ
ครับ ครับ
โอ้โหคุณดูสิมันทุลักทุเลแบบนี้ค่ะหมูตัวนึงเนี่ยน้ำหนักไม่ใช่น้อยๆไง
ครับ เป็นร้อยกิโลนะฮะช่วยหมูเนี่ยไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะ
ใช่ค่ะ โอ้ยไม่เลยแล้วดูกว่าจะเอาออกมาได้เนี่ยนะทุลักทุเลค่ะกู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือหมูที่ถูกน้ำท่วมฟาร์มอยู่ที่ตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนที่ขอนแก่นนะคะมันก็ลอยคอหนีตายออกมาเนี่ยต้องช่วยแบบนี้ออกมาจากฟาร์มเพราะน้ำท่วมฟาร์มเนี่ยสูง2 เมตรกว่านะคะกู้ภัยก็ต้องเอาเชือกเนี่ยมัดที่ตัวหมูไว้ก่อนแล้วใช้เท้าเนี่ยงัดให้หมูเนี่ยมาเงยหน้าเหนือน้ำไว้ให้จมูกมันพ้นน้ำเรือก็ค่อยๆแล่นไปแล่นไปแล้วก็ไปเจอกับหมูอีกตัวนึงที่ลอยคอมาให้กู้ภัยเนี่ยช่วยไว้กู้ภัยก็เอายังไงดีอะหมูเป็นร้อยๆโลจะอุ้มขึ้นเรือก็ไม่ได้ก็ต้องลากทุลักทุเลแบบนี้ค่ะแต่ท้ายที่สุดไปขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยฟาร์มหมูก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยที่ขอนแก่นว่านี่เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยเถอะหมูในฟาร์มเนี่ยมันมีเป็นหมื่นตัวเลยแล้วพอมวลน้ำชีจากชัยภูมิเนี่ยไหลมาสู่ที่ขอนแก่นมันก็ท่วมหมู่บ้านแล้วก็ท่วมฟาร์มหมูด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังกันละค่ะดูสิคะกลางวันกลางคืนก็ทำงานอย่างหนักเลยย้ายหมูด้วยความทุลักทุเลไปเสร็จน่ะตอนเที่ยงคืนนะคุณผู้ชมพาหมูทั้งหมดไปอยู่ในที่ปลอดภัยได้สำเร็จนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีก2คลิปด้วยที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ขอนแก่นเนี่ยนอกจากช่วยหมูเมื่อกี้แล้วนะ ช่วยหมาค่ะช่วยน้องหมาที่กำลังลอยคอหนีน้ำท่วมคลิปนึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ช่วยน้องหมาติดอยู่กับรั้วตรงนี้เห็นไหมมันเป็นรั้วไม้อะค่ะเพื่อให้น้องหมาเนี่ยว่ายน้ำหาที่หลบน้ำได้ส่วนอีกคลิปนึงเนี่ยคือจะเห็นเลยว่าระดับน้ำสูงเกือบอกของน้องหมาคือมันจะท่วมอยู่แล้วค่ะแล้วหมามันก็กำลังหมดแรงก็ต้องหาที่เกาะที่เกี่ยวไว้ชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยไงเพราะว่าน้องหมาคือก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะพอไปช่วยแล้วปั๊บเนี่ยมันจะกัดหรือเปล่านะคะ
นะครับ
ทีนี้ก็ต้องพึ่งแรงเจ้าหน้าที่นะคะโชคดีเนี่ยที่เจ้าหน้าที่เขาอุ้มขึ้นเรือ
ครับก็ ช่วยทั้งหมูช่วยทั้งหมาไปแล้วทีนี้ก็ต้องไปดูฟาร์มนกกระทากันหน่อย
ใช่ค่ะ
นะซึ่งฟาร์มนกกระทาในพื้นที่หมู่ 4 ที่ตำบลชัยฤทธิ์ที่อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนะฮะปรากฏว่านี่อย่างที่คุณอริยาบอกนะฟาร์มแห่งนี้ก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ ฟาร์มนกกระทาถูกน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับเจ้าของฟาร์มแล้วก็นกกระทาทั้งหลายแหล่นะครับโดยเจ้าของฟาร์มคือนายธนพัฒน์งามรุ่งโรจน์นะฮะบอกว่าเร่งขนย้ายข้าวของแล้วก็อาหารนกกระทาจำนวนมากไปเก็บไว้ที่บ้านญาติแล้วส่วนนกกระทาเนี่ยแสนตัวนะคุณ
ใช่
แสนตัวที่อยู่ในกรงตอนนี้คือต้องปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนขนกันไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
ต้องรอให้ระดับน้ำเนี่ยทรงตัวก่อนจึงจะสามารถเคลื่อนย้ายนกกระทาออกมาได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยมีการประเมินความเสียหายไว้ไม่ต่ำกว่า2ล้านบาทเพราะว่าถ้าน้ำลดแล้วก็ไม่รู้ว่านกกระทาตัวไหนมันจะรอดบ้าง
ใช่คือก็เห็น
หรือนกกระทาตัวไหนมันจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตแล้วบ้างนะฮะ
ตอนที่นักข่าวไปทำภาพก็คือบางตัวนกกระทาตายแล้วแต่ที่พยายามช่วยออกมาเบื้องต้นเนี่ยประมาณ10,000ตัวเองแต่จากเป็นแสนๆนะคุณ
ใช่นะครับทีนี้ก็ตรวจสอบในพื้นที่ของอ่างทองทั้งหมดแล้วฮะปรากฏว่าพื้นที่5อำเภอนะคุณพื้นที่5อำเภอของจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็คือได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้นะครับแล้วก็ประกอบด้วยป่าโมกวิเศษชัยชาญชัยโยสามโก้และอำเภอเมืองนะครับโดยมีชาวบ้านเดือดร้อนกว่า 4,000 ครัวเรือนนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่หมู่ 3 ที่ตำบลจระเข้ร้องที่อำเภอชัยโยเนี่ยนะครับยังคงมีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ขยายวงกว้างไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เร่งเสริมแนวคันกั้นดินนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมันอยู่ในวงจำกัดคือกันไว้ตรงนี้ แต่ด้วยกระแสน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลานะครับก็ทำให้คันกั้นดินระหว่างหมู่บ้านบางจุดนะคุณนะมันพังทลาย
ค่ะ
นะฮะมันพังทลายส่งผลให้หลายหมู่บ้านที่อยู่ติดริมแม่น้ำนะครับถูกน้ำท่วมสูงบ้านชั้นเดียวนะคุณไม่เหลือเลยเขาบอกท่วมมิดหลังคาเหมือนกันนะครับล่าสุดชาวบ้านบางส่วนเนี่ยเร่งขนย้ายข้าวของไปอยู่บนถนนทางหลวงชนบทเส้นอ่างทองสิงห์บุรีแต่ระดับน้ำก็ยังเอ่อล้นข้ามถนนไปยังถนนสายเอเชียเจ้าหน้าที่จึงนำรถ10ล้อเนี่ยขนดินรุกรังมากั้นบนถนนทางหลวงชนบทนะครับเพื่อไม่ให้ น้ำเนี่ยท่วมขยายวงกว้างนะครับ
อืม
นอกจากนี้นะฮะน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณที่อ่างทองแห่งนี้ยังเอ่อล้นขยายวงกว้างไปยังพื้นที่หมู่ 6 ตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองอีกด้วยครับขณะนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งสร้างขันกั้นน้ำอยู่นะครับ นี่ก็ตรวจสอบหลายพื้นที่คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางด้วยนะตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของระดับน้ำที่มันถูกปล่อยถูกระบายออกมานะฮะ
ใช่ค่ะ